แม่แม่แม่
อะไรลูก
หนูขอตังค์ไปเติมน้ำมันรถหน่อย
เอาเมื่อวานแม่ก็เติมอยู่เด้มันหมดแล้วเหรอ
มันหมดแล้วแม่
สงสัยพ่อมันจะขี่ไปมั้งขอเท่าไหร่นี่
เอาร้อยหนึ่ง
อ่ะร้อยหนึ่ง รีบไปรีบกลับเด้อ
จ้า
รถมันยิ่งเยอะอยู่อย่าไปทะเลทลายอยู่ไหนเด้อ
เดี๋ยวหนูรีบกลับ โอเค แม่แม่
แม่ยังอีกล่ะ
หนูขอตังค์ไปซื้อกระดาษรายงานหน่อย
เอาเมื่อวานแม่ก็ให้เราตัวร้อยหนึ่ง
มันไม่พอ
ทั้งค่ากับข้าวทั้งค่าอะไร มันไม่พอ
จ้า
ใช้ประหยัดประหยัดเลยลูกเงินยิ่งหายากอยู่ทุกวันเนี้ย กี่บาทเลย
เอาอีกห้าห้าสิบพอจ้ะ
เอาใช้ประหยัดประหยัดหน่อยเด้อ
จ้ะ
รีบไปรีบกลับอย่ากลับข้ามหลายเด้อ
แม่แม่แม่
อียางลีอีหน่อยๆนี่
ขอตังค์ไปซื้อขนมหน่อย
ซื้อขนมอะไรอีกขนมก็มีในเยอะแยะเลยซื้อมาเมื่อวานเนี่ย
มันไม่อร่อยจะไปซื้อใหม่
เอายี่สิบพอเนาะ
จ้า
เอารีบไปรีบกลับเด้อ
จ้า
รถยิ่งเยอะอยู่
จ้า
ยิงยิง
แม่งยังอีกพ่อใหญ่หานี่มาแต่ไซอีกบาทนี่
ขอเงินมาเติมน้ำมันรถแน่
มื้อเช้าขายไปแล้วร้อยนึงแม่ไม่ได้เติมบ่
เติมอยู่
เติมไม่ยังเติมมอไซค์บ่
พอ
เติมไม่ยังบาทนี่
เติมมานี่ละ
เติมเจ้า
แม่
แล้วสรุปว่าได้เติมบ่นี่น้ำมันรถนี่
บอไปเลยเติม
โอ้ เอาเท่าไหร่นี่
เอาร้อยหนึ่ง
เอาให้ได้เติมเด้อน้ำมันเด้อ เอา มือมือสแต็กแต่เรา ขอแต่เงิน กูละเงินคัก
เอา
ไปเจ้าล่ะ ยังมาแนมหนาอีกไหม
เอา แต่ตัวบ่บอกว่าฟ้าไปฟ้ามา
สิไปใส่ก็ไปโลด ไป ไปของยังมาแนมหนาอีกไปเลยไปใส่ก็ไปไม่ต้องมาเลย โอ้